นักเรียนคะสวัสดีค่ะ คุณครูน้อยนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะมาสอนในเรื่องคำขวัญนะคะ คำขวัญคืออะไรนั้นนักเรียนดูนะคะคำขวัญก็คือถ้อยคำที่มุ่งให้เป็นข้อเตือนใจหรือเป็นสิริมงคลทางด้านต่างๆนะคะ หลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์ในการเขียนคำขวัญนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งเขาบอกว่า ใช้ถ้อยคำกระทัดรัดสละสลวยอาจจะมีสัมผัสคล้องจองกันก็ได้เพื่อจะทำให้การอ่านคล่องขึ้นหรือมีใจความกินใจมากขึ้นนะคะนักเรียนค่ะนะ สองเขาบอกว่าใช้ข้อความหรือข้อคิดสอดคล้องกับโอกาส เช่น โอกาสการกล่าวต้อนรับหรือโอกาสในการไว้อาลัยหรือ การรณรงค์ทางด้านต่างๆไม่ว่ารณรงค์การใช้ไฟการรณรงค์การใช้น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ สามเขาบอกว่าใช้ข้อความหรือข้อคิดเหมาะสมแก่ฐานะของผู้ ให้หรือผู้รับ หรือของหมู่คณะต่างๆมันก็จะแตกต่างกันออกไปนักเรียนค่ะอย่างเช่น คำขวัญวันเด็กคำขวัญ วันครูคำขวัญวันพ่อวันอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับรณรงค์ด้านต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนค่ะนะคะคุณครูวันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างคำขวัญต่างๆเกี่ยวกับด้านต่างๆในหลายเรื่องนะคะเช่น รักเรียนดีกว่าเรียนรักนักเรียนค่ะ รักเรียน ในวัยนักเรียนนักเรียนจะต้องมีความรักในด้านการเรียนรักอยากเรียนหนังสือวิชานู้นวิชานี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าเรียนรักเรียนรักก็หมายความว่าการเรียนรักนั้นเป็นการเรียนรักที่ยังไม่ถึงวัยอันสมควรก็จะทำให้เรานั้นถ้ามีความรักในวัยเรียนจะทำให้เราไม่มีสมาธิในการเรียนนั่นเองนะคะนักเรียนดูต่อไปนะคะ ศรัทธาในธรรมนะนำชีวิตพิชิตกิเลสนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนขา คำว่ากิเลสทุกคนมีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะกิเลสทางด้าน อะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นบางคนเราอยากได้รถอยากได้เสื้อผ้าสวยๆอยากได้ แฟนหล่อๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากได้ของคนอื่นมาจะทำให้เขาเกิดกิเลสนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โชคอยู่ที่การศึกษาวาสนาอยู่ที่ความเพียรอะไรก็แล้วแต่ทั้งเรียนเหมือนมันศึกษามีความเพียรมุมานะในการเรียนหนังสือก็จะทำให้เรามีวาสนาหรือทำให้การศึกษาของเราไปได้ราบรื่นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจงทำในสิ่งที่พูดแต่อย่าพูดในสิ่งที่ทำหมายความว่า นักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นักเรียนต้องคิดก่อน คิดไตร่ตรองให้รอบคอบว่า เราทำไปแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหมทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหมทำไปแล้วทำให้เราเสียใจไหมอันนี้เขาเรียกว่า พูดคิดก่อนที่จะพูดออกไปนั่นเองนะคะคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะต่อไปนะคะมีศัตรูเป็นบัณฑิตดีกว่ามีมิตรเป็นคนพาล เขาบอกว่าการคบเพื่อนคบได้ทุกอย่างแต่ว่าเราจะต้องเอานำสิ่งที่ดีๆของเพื่อนนั้นมาใช้อย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีของเพื่อน เอามาเป็นแค่ประสบการณ์เอามาเป็นที่เพื่อจะให้รู้เตือนใจเราว่าเราอย่าทำนะอะไรสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้เราก็คบได้นะคะนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะชีวิตการต่อสู้ศัตรูคือยาชูกำลังอุปสรรคคือความสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้นักเรียนขาการทำงานหรือการเรียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันนักเรียนก็แล้วแต่ ทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคอุปสรรคคือยาชูกำลังทำให้เราต้องขึ้นสู้เพื่อจะทำให้สิ่งนั้นที่เราตั้งเป้าหมายไว้นั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองนะคะ ความอดทนเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่การจะทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือนักเรียนถ้านักเรียนมีความอดทนในการทำงานในการเรียนในการอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะสู้อุปสรรคต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราสำเร็จไปด้วยดีนะคะนักเรียนนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 88 นะคะให้นักเรียนเลือกข้อความไปเติมในช่องว่างง่ายๆนะคะให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองนะคะ และหน้าที่ 89 ข้อ 1 ใหญ่ให้นักเรียนเลือกข้อความไปเติมในช่องว่างให้เป็นคำขวัญและบอกวัตถุประสงค์ของคำขวัญเหล่านั้นอย่างเช่นเมาแล้วขับ จะกลับบ้านเก่าอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการ เตือนใจไม่ให้ดื่มสุราในการขับรถนั่นเองนะคะในวันนี้นักเรียนขา เอาไว้ต่อกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนตั้งใจทำงานนะคะสวัสดีจ้า